สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2567 แฟนๆ ฮานอยมัดรวม วันนี้ชุดเด่นก็มีดังนี้ครับ ทั้งหมด 15 ตัวนะครับ อย่าลืมไปกลับนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูนะครับ อันนี้คือชุดเด่น ต่อไปก็จะเป็นชุดรองนะครับ นี่คือชุดรอง ชุดรองก็มีดังนี้นะครับ ตามนี้ครับ ตามนี้ วันที่ 3 เมษายน หวยฮานอยมัดรวมยกเว้นกาชาด ไล่จากเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ VIP ยกเว้นกาชาดอย่างเดียวครับ นอกนั้นได้หมดครับ หวังว่าคงจะปังนะครับ ขอให้แฟนๆ ฮานอยทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ